ทุกคนวันนี้เราได้ชั้นมาใหม่นะคะ จะเป็นแบบลิ้นชักอย่างนี้เลยนะทุกคน อันนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ที่สามารถ นี่ติดกันได้แบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อันนี้เราซื้อมาจาก Shopee นะคะ 1 เซตเขาก็จะให้มาด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ลิ้นชักติดแม่เหล็กนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกล่องที่เป็นอะคริลิกนะคะ เราเอาไว้มาใส่ปากกานะคะ ซึ่งน่ารักมากทุกคนร้านนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเลยนะคะ นี่นะคะ พอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ มันจะเป็นกล่องแบบอะคริลิกใสอย่างนี้เลยนะคะ นี่ทุกคนมันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ คือเขาจะดูดกันอย่างนี้เลยเนาะ จะมีแค่ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ด้านบนกับด้านล่างเขาไม่มีแม่เหล็กมาให้นะคะ ส่วนขนาดนะคะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นขนาดของเขานะคะ แล้วก็กล่องอันนี้นะคะ จะเป็นกล่องอะคริลิกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขนาดของเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากล่องอันนี้นะคะ มาเก็บเทปของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคน แอบเสียใจตรงนี้อะ เขาแปะไอตัวสติกเกอร์เมื่อกี้ที่บอกขนาดอะ แล้วมันเป็นรอยอย่างเงี้ยทุกคน เทปเราเคยรีวิวไปหมดแล้วนะคะ ก็ใส่ได้ประมาณ 6-8 ม้วนนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นขนาด 2 เซน แล้วก็อันนี้ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.5 นะคะ นี่ส่วนตรงนี้ก็เหลือนะคะ ไม่สามารถที่จะใส่ได้แล้วนะ อันนี้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ น้องค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะทุกคน นี่ ทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ แอบเสียดายอยู่นะที่มันใส่ได้น้อย อุ้ย นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ถ้าพอใส่ออกมาแล้วอะก็น่ารักดีนะทุกคน แล้วก็สามารถที่จะใส่กระดาษโน้ตได้ด้วยนะคะ อันนี้เราเลือกมาขนาด 7x7 นะคะ ถ้าเราบอกผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่คิดว่าอันนี้มันน่าจะขนาด 7x7 นะคะ ของ MQIU นะคะ 9x9 เราลองแล้วนะคะ ทุกคนมันใส่ไม่ได้นะ เพราะว่ากล่องอันนี้มันน่าจะเป็นขนาด 9x9 นะคะ ก็จะใส่ได้หลายเล่มอยู่นะคะ ทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เหลือสามารถที่จะใส่เทปได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นขนาดที่เล็กนะคะ แบบนี้เนาะ ใส่ได้ม้วนเดียวอีกนะทุกคน น้องเล็กมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาขนาด 8x8 มาใส่ให้ดูนะคะ ขนาดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น 7x7 นะคะ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ แล้วอันนี้จะเป็นน่าจะ 7 ครึ่งคูณ 7 ครึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนาด 8x8 นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น 9x9 เนาะ เดี๋ยวลองเอามาใส่ดูนะคะ ใส่ไม่ได้นะคะทุกคนขนาด 9x9 7 ครึ่งนะคะ อันนี้ ใส่ได้นะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ 8x8 เนาะ ใส่ไม่ได้นะคะทุกคน ไม่ใช่เพราะพลาสติกนะ เราว่าพลาสติกอ่ะ มันห่อแนบกับกระดาษเลยนะคะ ใส่ได้แค่7ถึง7ครึ่งนะคะ ทุกคนอันนี้ แล้วก็เทปแบบกรุบกริบนะคะ ส่วนกล่องอันนี้นะคะ ก็จะเอาปากกามาใส่นะคะ นี่ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้นะคะมันจะเป็นปากกาซันริโอนะคะ คือเราอะซื้อมาตั้งนานแล้วนะ ซึ่งมันอะไม่ติดแล้วนะทุกคน เคยซื้อมาที่เซเว่นนะคะ ตั้งแต่สมัยที่เราอยู่มัธยมอะ เก็บไว้คือไม่ได้ใช้เลย เพิ่งจะแกะออกจากซองนะคะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ เพราะว่ามันน่ารักดีทุกคนดูดิ จริงๆมีมากกว่านี้อีก แต่ว่ามันหายไปไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน น่ารัก ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอากล่องอะคริลิกอันนี้นะคะ มาใส่ตรงชั้นเนาะ อันนี้จะเป็นชั้นที่สามารถซื้อได้ตาม Shopee เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกทีเนาะ อันนี้คือเราได้มาตอนช่วงโปรโมชั่นนะคะ จริงๆอะอยากได้สีขาวนะคะ ทุกคน แต่คือของมันหมดก็เลยได้สีฟ้ามานะคะ แล้วเรารู้สึกว่าสีฟ้าเวลาตั้งบนโต๊ะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ แล้วก็สภาพน้องก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะทุกคนก็จะโยกๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาอันนี้มาตั้งให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อใครที่มีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เผื่อใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อนะคะ คือน้องก็สามารถที่จะเอามาตั้งไว้ตรงนี้ได้พอดีเลยนะคะนี่ แล้วก็ชั้นล่างนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะ เหลืออยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ทุกคน แต่คือน้องก็พอดีเลยนะ เผื่อใครที่กำลังสนใจชั้นมาตกแต่งโต๊ะของตัวเองอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าข้อเสียของนางก็คือ เวลาที่เราจะดึงอันนี้ออกมาใช่ปะ เนี่ยมันจะติดตรงนี้นะคะ ก็คือตรงชั้นตรงนี้มันจะติด เราจะต้องยกขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ค่อยดึงออกมาอย่างนี้นะคะ เรารู้สึกว่ามันใช้ลำบากไปนะคะ แล้วก็สีฟ้าเวลาที่เอามาตั้งบนโต๊ะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวย จริงๆเราชอบสีขาวนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ใส่ตรงชั้นสีฟ้านี้แล้วนะคะ ก็จะตั้งแค่กล่องอะคริลิกอันนี้อย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ เราคิดว่าจะเอามาตั้งไว้แบบนี้เฉยๆนะคะ แล้วก็ กล่องอันนี้ก็เมื่อวางแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมันก็น่ารักดีนะคะ ใครที่กำลังสนใจอยู่ก็ลองเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยค่ะ